ขอถวายความเคารพ และขอโอกาสพระเดชพระคุณพระธรรมมงคลยาน หลวงพ่อ พระอาจารย์วิริยังสุรินทิโร <coughs> ด้วยความเคารพอย่างสูง และขอโอกาสพระเถรานุเถระทุกๆรูป และเพื่อนสหธรรมิก <coughs> และขอเจริญพรมายังศรัทธา สาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพ พระครูโกมลกัลยาพระครูโกมลธรรมคุณเป็นเจ้าวาดวัดป่านิคมพัฒนารามจังหวัดยโสธร ซึ่งมีสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาที่หกสิบเอ็ด เปิดทำการอยู่ที่วัด และได้รับโอกาสให้ได้ทำหน้าที่ เป็นผู้นำเกิดธรรมะเล็กๆน้อยๆ มาบอกกล่าวและพอเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติของศรัทธาญาติโยม ในขณะนี้ ศรัทธา สาธุชนต่างๆได้หลั่งไหลกันมาทำบุญในวัดศรีรัตนธรรมารามแห่งนี้ เป็นระยะเวลา นานพอสมควร ซึ่ง อยู่ในกิจกรรมที่มีการอบรมหลักสูตรคุรุสาสมาธิ ศรัทธาญาติโยมที่หลั่งไหลเข้ามาต่างๆ ต่างมีจุดประสงค์ที่จะมาบำเพ็ญบุญกุศลด้วยกัน แต่ก็มีหลักธรรมอันหนึ่ง ที่เป็นตัวดึงให้ ทุกท่านทุกคนได้เข้ามาในสถานที่ในแห่งนี้ <coughs> นั่นก็คือการต้องการสะสมพลังแห่งบุญ ทุกคนที่เข้ามานี้อาจจะมีความ อาจจะมีความคิดมีเจตนามีศรัทธาต่างๆแตกต่างกันออกไป แต่ท้ายที่สุดนั้นก็คือต้องการบุญกุศล มีหลักธรรมอันหนึ่ง <coughs> ที่ทุกคนมาณที่นี้ลองย้อนมองกลับหลังไปดูว่า สามสิบกว่าวันที่เราผ่านมานี่เอ๊ะเรามาได้ยังไง มันมีศรัทธาตัวหนึ่งที่เป็นตัวนำร่องคือ ตัวศรัทธาที่เกิดขึ้น ชักจูงให้พวกเรามาสะสมบุญบารมี บุญบารมีที่เกิดขึ้นนี้ อุปมาเหมือนเราเข้ามาในสถานที่นี้มาเข้าโรงเรียน โรงเรียนอะไรโรงเรียนธรรมะ ณ โรงเรียนแห่งนี้สอนอะไร สอนอยู่ทั้งหมดสิบวิชา ในขณะที่เราเราเริ่มเดินทางมานั้นสิ่งเหล่านี้ได้เกิดขึ้นจากตัวเรา สิบวิชาที่ว่านี้มันมีอยู่ในโลกธาตุใบนี้ หนึ่ง <coughs> ทานบารมี ทุกคนที่มามีเจตนาที่จะเสียสละทั้งกำลังทรัพย์กำลังร่างกายและกำลังสติปัญญา ถือว่า มาแล้วมาให้ละความตนีละความเป็นตัวตน สองวิชาที่สองคือศีลบารมี ศีลบารมีนี้ เมื่อได้มาอบรมกับหลวงพ่อได้เข้าใจเคล็ดวิชาของการรักษาศีล โดยที่หลวงพ่อได้กล่าวว่า ศีลนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่วินาทีแรกที่มีเจตนา แสดงว่าทุกคนที่เข้ามาที่นี่ มีเจตนาพอมีเจตนาปุ๊บจะกลายเป็นศีลขึ้นมาทันทีในจิตใจเราทำให้จิตใจเราเกิดความผ่องใสขึ้น ข้อที่สามวิชาที่สามที่เกิดขึ้นกับเราคือปัญญาบารมี ปัญญาบารมีนั้นทุกคนที่เข้ามาในสถานที่นี้ ล้วนต้องศึกษาและดูตัวเองอยู่บ่อยๆเพราะเป็นการรอบรู้ตัวเองรอบรู้ภายนอกและภายในไปด้วยกัน สิ่งเหล่านี้ เกิดขึ้นมาในตัวเราโดยที่ไม่มีคนบอกเพราะมันจะเป็นการเรียนรู้โดยตัวเราเอง อันที่สี่คือเนกขมมะบารมี เนกขมมะบารมีนี้คือการถือบวช คำว่าบวชนั้น หมายถึงว่า การต้องการที่จะหาที่มีความสงบในจิตใจเจ้าของนั่นก็คือ มาณสถานที่นี้ทุกคนได้ทำสมาธิ เพื่อเพิ่มพลังของจิตใจ ข้อที่ห้านั้นวิชาที่ห้าที่เราได้เรียนต่อมา นั่นก็คือ เมตตาบารมี ความมีเมตตาเราจะเห็นได้จากทุกผู้ทุกคนที่มาณสถานที่นี้ เกิดความรู้สึกว่ามีเมตตาเอื้อเฟื้อต่อกัน มีเมตตาและจิตใจแจ่มใสหน้าชื่นหน้าชื่นตาบานออกไปด้วยกันทั้งนั้น วิชาที่หกที่เกิดขึ้น คือวิชาสัจจะบารมี คนที่มาณสถานที่นี้ ล้วนมีความตั้งใจจริง ถ้าไม่มีความตั้งใจจริงจะมาไม่ได้ แล้วก็เป็นระยะเวลาที่ร่วมระยะเวลามาสามสิบกว่าวันบางคนมา ไม่ขาดเลยนี่คือความมีสัจจะ สัจจะคืออะไรสัจจะคือความจริงใจ สัจจะที่เราตั้งมั่นมันจะฝังไปลงในดวงจิตของเรามีความจริงใจต่อในสิ่งที่เราจะกระทำและวิชาต่อมาคือวิชา อธิฐานบารมี ทุกคนที่มานี้ เข้าใจว่าทุกคน มีแรงตั้งใจว่าอธิษฐานสิ่งนั้นสิ่งนี้เดินบิณฑบาตรอบๆไปทุกคนก็พากันอธิษฐานส่วนผู้จะอธิษฐานไปในสิ่งใดนั้นจะมากจะน้อยแล้วแต่สติปัญญาของแต่ละผู้คน บางคนก็มีสติปัญญาที่เฉียบแหลมก็ระลึกอธิษฐานได้ดีขึ้น บางคนก็สติปัญญาปานกลางก็ระลึกได้ลดน้อยไปตามลำดับ วิชาที่ <coughs> วิชาที่เก้าคือวิชา <coughs> ขันติบารมีวิชาที่แปดคือวิชาขันติบารมี ขันติบารมีที่เกิดขึ้นนี้ เรามาทำบุญแบบนี้ มีผู้คนเยอะแยะมากมายมีการกระทบกระทั่งมีการอะไรแต่เราไม่ได้เอามาเป็นอารมณ์เรามีตบะขันติ เรามีความตั้งใจ <coughs> แม้กระทั่งการทำคุณงามความดีก็ยังต้องอาศัย ความที่เขาเรียกว่าขันติบารมี <coughs> และสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นเราก็รู้จักว่าใช้ขันติบารมีอดทนอดกั้นไว้ อีกวิชาหนึ่งก็คือวิริยะบารมีหมายความว่า ความตั้งใจความเพียรของเราสม่ำเสมอต่อเนื่องทำมาเรื่อยๆสุดท้ายบารมีตัวนี้จะรวมพลกันมาเป็นอุเบกขาบารมีทำให้เรามีความมั่นคงไม่หวั่นไหวความเป็นอุเบกขารู้จักการวางเฉย หลักธรรมทั้งสิบข้อที่มานี้มีหัวจักรอยู่อันหนึ่งเป็นหัวขบวนเปรียบเหมือนรถไฟ นั่นก็คือตัวศรัทธา ศรัทธานี้เป็นมารดาของคุณธรรม คุณธรรมมันใดจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีศรัทธา เพราะว่ามารดานี่เป็นผู้ให้กำเนิด กำเนิดอะไรกำเนิดคุณธรรมต่างๆ เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรเราตั้งถามตัวเราเองว่าเรามีความพร้อมมีศรัทธาหรือไม่ ถ้ามีแล้วสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับตัวเราและจะกลายเป็นปัจจตังรู้เฉพาะตนว่าศรัทธาได้เกิดขึ้นที่เราแล้ว คนอื่นมาบอกเราว่าให้มีความศรัทธาเราก็ยังไม่เชื่อ แต่เมื่อใดที่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับตัวเราแล้วเราจะเกิดความเชื่อความเลื่อมใสประจักษ์อยู่ในใจเป็นปัจจตังเฉพาะตัว มีนิทานเรื่องเล่าอันหนึ่งที่จะกล่าวให้ ท่านสาธุชนทั้งหลายได้รับฟังร่วมกัน เพื่อเป็นอุทาหรณ์ นิทานเรื่องนี้ เคยได้ยินได้ฟังตั้งแต่สมัยที่เป็นเด็กนั่นก็คือเล่าเรียนมาก็คือกระต่ายตื่นตูม ท่านทั้งหลาย ณวันนี้บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไป ป่าหายไปแต่ในครั้งนั้นได้ยกเรื่อง <coughs> กระต่ายตื่นตูมซึ่งมีกระต่ายกับหมู่สัตว์ทั้งหลายเต็มในป่าดงใหญ่ <coughs> อาศัยอยู่ณวันหนึ่ง ได้เกิดมีพายุหวนอย่างแรงปรากฏว่า กระต่ายนั้นอาศัยอยู่ในป่าต้นไม้ พังทลายลงแต่กระต่ายนั้นอยู่ตรงที่ต้นมะพร้าวต้นตาล กระทะลักลงมาปุ๊บ ปรากฏว่าเกิดความสะเทือนหวั่นไหว กระต่ายก็นึกว่าฟ้าดินถล่มก็กระโจนวิ่งหนีแล้วก็บอกเพื่อนไปว่าฟ้าถล่มแล้วถล่มแล้วถล่มแล้ว วิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตไป ปรากฏว่าไปเจอพญาราชสีห์พญาราชสีห์นั้นหมอบอยู่สบายและก็ถามขึ้นดังๆว่า พวกท่านพากันวิ่งไปทำอะไรพากันวิ่งหนีอะไรมา ทางกระต่ายก็เลยบอกว่าเราฟ้าจะถล่มแล้วฟ้าจะถล่มแล้วรีบหนี ส่วนพญาราชสีห์นั้นก็บอกว่าไหนพาเราไปดูซิมันถล่มตรงไหน สัตว์ทุกตัวไม่มีใครกล้าขืนพญาราชสีห์ ก็นำพาขบวนไปดูที่ต้นตอของสาเหตุโอ้ ปรากฏว่าเห็นมะพร้าวเห็นลูกตาลถล่มทลายลงต่างๆนี่บ่งบอกอะไรบ่งบอกว่าพญาราชสีห์เป็นผู้มีสติเป็นผู้มีสมาธิอันมั่นคงและเป็นผู้มีปัญญา ในขณะที่พญาราชสีห์คำรามขึ้นนั้นสัตว์ทุกตัวต้องฟัง เราจะเห็นว่าอุปมาเหมือนที่เรามาที่วัดเรามาฝึกฝนสติโดยพระอาจารย์หลวงพ่อเจ้าคุณวิริยังเราได้เมตตาสั่งสอนเราให้เกิดความมีสติ มีสมาธิ มีปัญญาเกิดขึ้น ไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งต่างๆที่เป็นกระแสของโลกซึ่งนับวันจะทวีความรุนแรงขึ้น มีสมการชีวิตที่เกิดขึ้นกับตัวเรานั่นก็คือ ถ้าเราเรียนหนังสือเราจะเห็นว่า x บวก y เท่ากับ z แต่คงจะไม่ผิดมากนักเมื่อเราคิดว่า สติบวกสมาธิ จะเท่ากับพลังจิตวงเล็บปัญญาวงเล็บอีกจุดพลังอำนาจ <coughs> มันจะเป็นสมการของชีวิต เราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่หลวงพ่อถ่ายทอดสอนพวกเราอยู่ในวิชาสมาธิณขณะนี้ นั่นก็คือวิชารักษาชีวิตนั่นเอง เมื่อเราทั้งหลายได้รับความรู้ความเข้าใจในสมาธิของหลวงพ่อในวิชาที่หลวงพ่อสั่งสอน นี่คือยอดวิชาของการรักษาชีวิตของเรา ณ บัดนี้ อาตมาภาพอยากจะขออัญเชิญกลอน เพื่อเป็นบทประพันธ์น้อมถวายหลวงพ่อเพื่อเป็นอาจริยบูชาขอให้ศิษย์ทั้งหลายจงน้อมกระแสจิตสำรวมใจเพื่อน้อมถวายบทประพันธ์โดยพร้อมเพรียงกัน ขอโอกาสครับ ข้าขอ ขาบไหว้คุณ พันไพบูลย์พระอาจารย์ กรุณา ทุกประการ พระอาจารย์ท่านสั่ง สอน ยังไม่รู้สอนให้รู้ คุณของครู อุตสา สอน ความรู้ท่านสั่งสอนท่านศิษย์สอนให้ชัดเจน วิชาความรู้แจ้งครูชี้แจงให้แล เห็น รักใคร ไม่เอียงเอ็นหวังให้เป็นฉลาดคม ดีชั่ว ก็สอนศิษย์สานุศิษย์ไม่ง่ายงม รู้แจ้ง ปัญญาคมน่าชื่นชมสมมานา เดิมมืดไม่รู้ธรรมเหมือนเขาทำเที่ยวครำหา ความมืดเหมือนหลับตา สอนวิชา ให้ชัดเจน สอนโง่ให้ฉลาดเป็นนักปราชญ์ให้รู้จริง อาจารย์ท่านสอนจริงให้รู้ยิ่งปิชาญาณ ท่านสอนศาสนา เกิดปัญญา ปริชาญาณ สวรรค์นาลือพานทุกประการอาจารย์สอน ภายใน และภายนอกท่านชี้บอกโดยคำสอน คุณพระ อาจารย์สอนอุตสาห์สอนโดยความเพียร คุณนี้ควรกราบไหว้ ยกขึ้นไว้บนเนื้อเสียน พวกเรา ควรเราเรียนอุตสาห์เพียร ให้เชี่ยวชาญ กตัญญู รู้จักคุณควรอุดหนุน พระอาจารย์ ควรไหว้ ควรกราบการพระอาจารย์ของเราเอง ข้าขอพระนมน้อมเข้ารบพร้อมและยำเกรง กราบไหว้ด้วยความเกรงเข้ารบเกรงทุกเวลา ขอกราบด้วยเสียงก้าวทุกคำเช้า ทุกเวลา พวกเรา ควรบูชา ด้วยศรัทธา พระอาจารย์ ภาคเพียรพยายามประพฤติตามพระอาจารย์ พวกเรา จงกราบกรานพระอาจารย์ของเรา เถิดสาธุพร้อมกันครับ